สบายดีทุกคน ปัจจุบันการเหน่งติงอัตราการแลกเปลี่ยนอยู่ในบ้านเฮาค่อนข้างมีการเปลี่ยนแปลงตลอดระยะเวลา บวกกับการจับจ่ายใช้สอย การแลกเปลี่ยนซื้อสินค้า บวกราคาค่าครองชีพต่างๆอยู่ในบ้านของเฮาเนาะยังบ่ทันได้ลงตัวแล้วก็ยังบ่ทันได้คงที่เนาะบวกกับในช่วงระยะนี้เราก็จะได้ยินข่าวๆเกี่ยวกับเศรษฐกิจของบ้านเฮาอยู่เรื่อยเลยเนาะในวิดีโอนี้จะพาทุกท่านมาเบิ่งการจับจ่ายใช้สอย การแลกเปลี่ยนซื้อสินค้าอยู่ภายในสถานที่หนึ่งเนาะที่อยู่ในนครหลวงของเฮานี่แหละเนาะเป็นบรรยากาศในช่วงตอนเช้าค่อนข้างว่าจะเป็นส่วนที่มีผู้คนให้ความสนใจและก็เป็นพื้นที่ที่ ผู้คนนิยมมาในมื้อวันเสาร์เนาะก็คือจะแม่นเป็นตลาดสีเขียว ตลาดผักสดในช่วงตอนเช้าเนาะอยู่ที่เดินศูนย์การค้าลาวไอเต็กนั่นเอง ปัจจุบันนี้เนาะภายด้านในพื้นที่นี้เพิ่นก็มีการกะเกียบเนาะงานที่จะเกิดขึ้น ก็คือในมื้อสองมื้อข้างหน้านี่แหละเนาะก็แม่น บุญพระธาตุหลวงนั่นเองเนาะก็เป็นเพิ่นจัดตลาดนัดเนาะในพื้นที่ของศูนย์การค้าของเพิ่นฝั่งด้านนี้ก็จะแม่นเป็นไอเต็กมอลเนาะอันนั้นก็จะแม่นเป็นไอเต็กฮอลนั่นเอง อันด้านนี้ก็จะแม่นเป็น บิ๊กซีเนาะสาขาทำอิฐสาขาใหญ่เนาะเอิ้นว่า บิ๊กซีซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นเองเนาะอยู่ในพื้นที่ของศูนย์การค้าลาวไอเต็กนี่แหละเนาะ ตอนนี้ก็ถือได้ว่าสวยเติบแล้วเนาะถ้าเว้าตามระยะเวลาแล้วปกติผู้คนจะมาหลายที่สุดก็จะแม่นในช่วงของประมาณจัก 7 โมงเช้านั่นเอง ทางด้านหน้า เดินจอดรถกว้างขวางหลายเนาะก็เป็นพื้นที่ที่ว่าใหญ่เนาะในนครหลวงเราเลยเนาะถ้าเปรียบเทียบว่าเป็นศูนย์การค้าก็คือจะแม่นนี่แหละทุกท่าน อยู่ลาวไอเต็กนี่แหละเนาะคือว่าเป็นพื้นที่ที่ว่ากว้างขวางหลายกว่าในหลายๆพื้นที่นั่นเองเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาเบิ่งนำกันเนาะว่าเป็นแนวใดในพื้นที่ดังกล่าวนี้ ทุกๆมื้อ แล้วก็ ในตลาดต่างๆ ก็จะมีการจับจ่ายใช้สอยกันหนาแน่นอยู่แล้วเนาะแต่ว่า ในช่วงของวันเสาร์ตลาดดังกล่าวนี้ก็จะเป็นจุดให้ความสนใจของ ผู้คนหลายๆกว่าเนาะ ก็จะนิยมมาในตลาดนี้หลายกว่าเนาะทุกท่าน
มาแล้ววัน โอ้เดือดเร็ว
เป็นตลาดกลุ่ม ของเพิ่นเนาะ กลุ่มผักอินทรีย์นั่นเองเนาะที่เอาเข้ามาขายอยู่ในนี้ก็เป็นกลุ่ม ที่ว่าอยู่ในนครหลวงของเรานี่แหละทุกท่าน ค่อนข้างว่าจะคึกคื้นในการจับจ่ายใช้สอยนี่พอสมควรเลย โดยเฉพาะแล้ว กลุ่มผักของเพิ่นนี่ก็จะแม่นมาตั้งแต่ทางเมืองไชธานีเนาะเมืองหาดทรายฟอง แถวปากงืมแถวนั้นไปจั่งซี้เนาะ แล้วก็จะมาตั้งแต่หลายๆภาคส่วนในหลายๆพื้นที่นั่นเองเนาะเข้ามา ขายอยู่ในนี้ ปัจจุบันนี้เนาะพืชผักต่างๆเนาะอยู่ในบ้านของเราก็ปลูกได้แล้วก็สามารถสนองให้กับความต้องการของคนภายในได้เนาะ บางพืชผักบางชนิดจั่งซี้เนาะก็นำเข้ามาตั้งแต่ทาง เหนือเนาะส่งมาเนาะบ่แม่นนำเข้าเนาะทุกท่านเนาะ ส่งลงมาตั้งแต่ ทาง แขวงเวียงจันทน์ทาง เชียงขวางจั่งซี้เนาะทางหัวพัน บางชนิดเนาะ ที่อยู่ในพื้นที่ทางด้านลุ่มของเราทางเวียงจันทน์เรามันปลูกบ่ได้จั่งซี้เนาะแต่ว่าส่วนหลายแล้วเนาะพื้นที่ทางเวียงจันทน์นี่ก็คือว่าเป็นพื้นที่ที่ ปลูก พืชเหล่านี้หั้นค่อนข้างว่าจะเพียงพออยู่แล้วเนาะแต่ว่ามี ผักหมากไม้เนาะบางชนิดเนาะที่อยู่ในบ้านเราปลูกบ่ได้ก็จะได้นำเข้าคือเก่านั่นเองเนาะ ที่นำเข้ามาก็คือจะ ทางประเทศเพื่อนบ้านของเรานี่แหละเนาะประเทศใกล้เคียงของเรานี่เอง แต่ว่าผักเหล่านี้หั้นมันปลูกได้สามารถสนองได้เราก็จะปลูกเองนั่นเองเนาะทุกคนผักต่างๆ เราก็จะเห็นกันประมาณนี้เลยเนาะพืชผัก จะเป็นผัก ครัวเรือนนั่นเองเนาะทุกท่านจะสังเกตว่า จะแตกต่างถ้าว่าเป็นผักที่ เว้าเรื่องของปลอดสารพิษเนาะปลอดอันนั้นไปจะ เบิ่งจากต้นเบิ่งจากลักษณะจั่งซี้ คนหลายทุกท่านโดยเฉพาะแม่นอั่นชาวต่างชาติเนาะที่เพิ่นมาอาศัยอยู่บ้านเรา มาเฮ็ดเวียกจั่งซี้เนาะค่อนข้างว่าจะเห็นเพิ่น มักมาย่างตลาดพวกนี้หลายกว่าเนาะ เราก็จะเห็นหลาย มันจะมีโซนผักนำแล้วก็จะเป็นโซนทางด้านอั่นขายซี้นขายปลาสดเนาะทางด้านลุ่มเดี๋ยวจะพาทุกท่านมาเบิ่ง อันนี้จะแม่นโซนผัก พื้นที่ที่ว่ากว้างกว้างในห้องจอดเนาะ วันที่11หาวันที่15เด้อทุกท่านนำบุญนมัสการพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ประจำปี2024งานเปิดอย่างเป็นทางการในมื้อวันที่11ในช่วงตอนแลงนั่นเองอาจจะมีการเปิดงาน นั่นเองเนาะ เชิญชวนทุกท่านเนาะมาเที่ยวชมอันนี้เป็นหมากไม้ที่เราปลูกบ่ได้เนาะอยู่บ้านเราก็คือจะเป็นพืชที่เราต้องนำเข้านั่นเอง
อันนี้ยังไม่สุกใช่ไหม
หมักหมูอันนี้หมักนอดอันนี้มันบ้านเราปลูกเองได้ ทอดกรอบๆกันเลยเนาะ โอ้ ผักแอบเข้า มีแต่แอบงามๆเนาะ มีแต่ติ๊บงามๆ ใหญ่ เรารู้สึกว่าเพิ่นขยายพื้นที่ออกมาเติมอีกเนาะ รู้สึกว่าร้านค้าก็เข้ามาหลายหลาย ต่างจากเดิมหลายหลาย ข้าพเจ้าก็บ่ได้มาตลาดดังกล่าวนี้ก็ระยะหนึ่งแล้วเนาะ อันนี้จะเป็นพืชที่เราปลูกเองเลยเนาะ จากสวนออนซอน จากในลาวเรา โซนอันนี้จะเป็นโซนที่ขายเกี่ยวกับพวกซี้นเนาะ ซี้นสดทั้งนั้นเลย เส้นเฝอ เส้นข้าวซอย เส้นทางบ้านเรา ขนมออล่อเนาะ ครับจะเอิ้นว่าขนมออล่อเด้อ นี่หมากไม้ ของอยู่ของกินหลากหลาย มีเมี่ยง มีไส้อั่ว นี่ก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศเนาะ การจับจ่ายใช้สอย การซื้อขายในบ้านเราในปัจจุบันนี้ ถึงว่าค่าเงินของเรามันจะอ่อน แต่ว่าการใช้ชีวิตของคนเรามันก็ต้องได้ดำเนินไปนั่นแหละเนาะ หลายคนก็ปรับตัว อันถ้าว่าเนาะ ก็ถือว่าปรับตัวแล้วแหละเนาะ ถ้าเว้าแล้วก็ได้ เพราะว่ามันสถานการณ์ของเงินที่อ่อนค่าของเรานี่เนาะ ก็เป็นมานี่ก็ปีปลายแล้วเนาะ ปีปลายจะเข้าสองแล้วเดะ ที่แบบว่าเรตเงินของเรามันอ่อนค่าลงแบบนี้ สินค้าทุกอย่างมันก็แพงขึ้นนั่นเอง ตอนช่วงทำอิฐเนาะ หลายๆคนก็ปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงบ่ได้เนาะ ก็ยุ่งยากหน่อยๆหนึ่งเนาะ เพราะว่ามีหลายๆอย่างมันดีดโตขึ้นสูง รวมถึงหลายๆอย่าง เพราะว่าบ้านเราเป็นบ้านที่ว่านำเข้าสินค้าพวกเครื่องใช้ต่างๆนี้หลายเปอร์เซ็นต์เนาะ หลายสิบเปอร์เซ็นต์เลยล่ะเนาะ นับตั้งแต่เครื่องปรุงต่างๆ แป้งนัวจั่งซี้เนาะ ก็แม่นนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านของเรา โดยเฉพาะก็เป็นสินค้ามาตั้งแต่ทางไทย เป็นสินค้าที่เรานำเข้ามาเลยเนาะ 80% เนาะของเครื่องใช้ต่างๆ ส่วนหลายได้รับความนิยมก็จะแม่นเป็นสินค้าที่ผลิตในประเทศไทยแล้วส่งมาขายอยู่ในบ้านเรา รวมถึงอาหารการอยู่การกินต่างๆจั่งซี้ก็เป็นสินค้าที่ว่านำเข้าเนาะ ส่วนหลายแล้วก็จะเป็นพืช แล้วก็ส่วนหลายจะแม่นเป็นพวกเครื่องกสิกรรมหยังประมาณนี้ จะเป็นของบ้านเราเองเนาะ แต่ว่าพวกเครื่องปรุงต่างๆจั่งซี้ยังเป็นการนิยมอยู่เนาะ โอ้ปลา
ปลาเด้อปลาอย่างซอยโบปลาปากปลากลางปลากดเด้อกากอ้อยก็มีเอ้ย
ปลานี่ปลามาตั้งแต่น้ำมันทางใต้เลยเนาะ ส่วนหลายแล้วอั่นปลาเหล่านี้หั้นจะเอามาแต่ทางใต้เนาะเข้ามาขาย เอียนมีตัวใหญ่เนาะ
ได้อย่างโล
อันนี้โลเท่าไหร่
นี่ป่ะ120,000โลหนึ่ง120,000
โลนึง120,000 10
ปลาเด้อปลาเด้อปลานิ่นน้องเด้อค่ะ
เป็นประมาณนี้เนาะปลาปอ
เราเอาไปส่งขาประจำเฮาเบิดเดี๋ยวนี้น่ะเจ้าอีเมลส่งให้เราเลยส่งให้เราเลยเบิดเลยนะเราเอาแล้วแหละ
โดเดียโดเดียเลย
เราไปส่งให้ขาประจำ
ตัวใหญ่ๆต่อทุกท่านหัวต่อนี่ผักห่อหมากแค่หมากไม้พืชผักต่างๆ ซี้นแห้งปลาพืชผัก ตลาดนี้เพิ่นจะขายในช่วงตอนเช้านะจนฮอดตอนสวยก็จะผู้คนก็จะหลั่งไหลกลับกันเบิดแล้วเนาะก็จะบ่ค่อยจะมีแล้วสำหรับตลาดนี้ ตลาดใหญ่ๆในบ้านของเราก็จะมีอยู่2ตลาดนะอยู่ในเวียงจันทน์ก็จะมีตลาดลาว ตลาดลาวกับตลาดโอกซี่เนาะจะอยู่อันตลาดลาวแหละอยู่ที่บ้านสะพังหมึกเมืองไซธานีแต่ว่าตลาดลาวโอซี่แหละจะแม่นอยู่หนองแตงเนาะทางเมืองศรีโคตรพุ้นพาเข้าแล้วงามๆ ย่างจนว่าเมื่อยพู้นแหล้วทุกท่านเนาะเพราะว่ามันใหญ่แล้วก็มันกว้างขวางหลายในตลาดนี้ แต่ว่า ผู้คนก็หลายพอสมควร แล้วก็ได้ขายดีพอสมควรเลยแหละทุกท่านถ้าเว้าแล้วเราก็ได้ถ้าเบิ่งจากภาพโดยรวมแล้วเนาะ
รับประกัน มาโลดนี่น้องสาวน้องชายเฮารับประกันเลยห้านั่นห้านั่นก็มีแหละ เขาขาดแต่ควยเอาบ่ขาดหัวตรงหัวมีหลาย
ซี้นหมูมีแต่ว่าซี้นงามๆ ซี้นหมูก็ได้ กะหล่ำนี่ก็จะแม่นมาแต่ทางแขวงทางภาคเหนือของลาวเรา ข้าพเจ้าไปเห็นในปีกายนี่จะแม่นอยู่แขวงเวียงจันทน์ แล้วก็อยู่ เชียงขวางเนาะที่เห็นเขาเจ้าปลูกหั้นนะ มันค่อนข้างอากาศจะเย็น แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ว่าอยู่ตามเลียบ เอิ้นว่า สันของภูจั่งซี้นะเขาเจ้าจะปลูก ซ้อนกันกับข้าวไร่ประมาณนี้เนาะพื้นที่สวนเขาเจ้า อาศัยน้ำตามธรรมชาติเนาะที่ปลูกที่เฮ็ด ที่ แต่ว่าถ้าว่าเป็นพืชผักพวกเรานี่หั้นละแม่น ทางลุ่มเนาะทางบ้านเรานี่แหละ ที่ปลูก ลองมาเบิ่งเนาะทุกท่านหากว่าท่านใดได้มีโอกาสมาทางเวียงจันทน์หรือมาจั่งซี้เราอยากจะ โล25บ่ เอา2โล มาเกี้ยงไทย มาเกี้ยงอัน เอามาแต่ไทยเนาะทุกท่าน นำเข้า สินค้านำเข้า ส่วนหลายก็จะเป็นพืช หมากไม้ หมากไม้พวกนี้หั่นอยู่บ้านเรามันก็มีอยู่ ถามว่าปลูกได้บ่ปลูกได้เนาะหมากเกี้ยงน้ำบากหมากเกี้ยงวังเวียงแบบประมาณนี้เนาะแต่ว่า มันก็ ถามว่าความสนองกับความต้องการกับการบริโภคบ่จั่งซี้เนาะ มันก็แล้วแต่ ความต้องการเดะ ถ้าว่าในช่วงนี้ถามว่าเราขึ้นไปทางแขวงเวียงจันทน์ขึ้นไปทางอันนั้นเราก็จะเห็น เขาเจ้าขายตามสายทางเนาะเขาเจ้าขายตามห้างต่างๆจั่งซี้นะมันก็จะมี แต่ว่ารสชาติมันก็จะต่างกันเนาะหมากเกี้ยงของทางเราหมากเกี้ยงของทางนำเข้าจั่งซี้เนาะ ในช่วงนี้ถ้าว่าขึ้นไปเหนือ ก็จะเห็นเลยทุกท่านเนาะเขาเจ้าขายตามสายทางนั่นแหละเนาะหมากเกี้ยง วังเวียงหมากเกี้ยงน้ำบาก ช่วงเดือนนี้ ไปหาเดือนหนึ่งไหนก็จะเห็นมีขาย วางขายหลาย หมากเกี้ยงหมากนัดจั่งซี้เนาะแต่ว่าหมากไม้ชนิดอื่นทางบ้านเรามันก็ต้องได้นำเข้าจากต่างประเทศอยู่ดีเนาะ นี่ ทางบ้านเราเองเนาะหมากสีดานี่ก็ได้ ข้าพเจ้าไปเห็นสวนหมากละมุดกับหมากสีดาอยู่บ้านฮอม สวนหมากใหญ่เลยเนาะของเพิ่นหั่น แต่บ่แน่ใจว่าเพิ่นได้ขายหรือยังเนาะในตอนนี้หั้นน่ะ เพิ่นเก็บออกมาขายแล้วหรือยังเพิ่นเป็นขายแล้วหรือบ่ ที่เห็นกัน เห็นว่ามีขายหลายๆนี่ก็จะมีผักกาดขาว ผักกาดซ้อมผักหมผักบ้งเนาะ ที่เห็นขายแล้วก็จะมีผักหม ผักฮ่องเต้ ราคาพืชผักในปัจจุบันนี้ก็ยังบ่แพง ถามว่าราคาอะไรเนาะ เพราะว่า มันวิดฤดูฝนแล้วแล้วเราก็สามารถปลูกสนอง ในความต้องการของตลาดได้หลายแล้วเนาะก็เลยเฮ็ดให้ พืชผักหลายชนิดถูกลง คือผัก บ้งนี่เนาะ 10,000 ก็แม่น 13 กิโลได้เนาะสำหรับผักนี่นะทุกท่าน 10,000 แม่น 13 กิโล ราคา 50,000 กีบเนาะสำหรับเป็นผักกันบงนั่นเนาะอันนี้ก็คือภาพบรรยากาศโดยรวมเนาะทางด้านนอกนี่เพิ่นก็มีการกะเกียมงานทางด้านนี้ อีกมื้อสองมื้อทางหน้าก็จะมีงานตลาดนัดเนาะของลาวไอเต็กที่จะเกิดขึ้น ในช่วงของบุญพระธาตุหลวงเวียงจันทน์นั่นเองนะอันนี้เป็นสีสันบรรยากาศที่ให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็เป็นสีสันบรรยากาศให้ทุกท่านได้เห็นในระยะนี้เนาะการจับจ่ายใช้สอยถึงว่าเศรษฐกิจในบ้านของเราก็ค่อยๆฟื้นตัวแล้วก็ค่อยๆขับเคลื่อนไปในแนวทางที่ดีขึ้นนั่นแหละเนาะถ้าเปรียบเทียบจากในช่วงระยะที่ผ่านมาที่ว่าวิกฤตที่สุดเลยมีในปีกายนี่เนาะเป็นช่วงที่ว่า สปป.ลาวเราวิกฤตสุดๆเลยในตอนนั้นเนาะรู้สึกว่าสับสนไปหนักเนาะในตอนนั้นเลยไปแนวทางใดก็รู้สึกว่าหน่วงเลยเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ค่อยๆเริ่มลงตัวหลายๆอย่างก็ค่อยๆปรับตัวเข้ามาแล้วเนาะก็รู้สึกว่ามันก็ยังไคก่อนในช่วงที่ผ่านมาหลายเติบเนาะอันนี้จะเป็นการนำเสนอให้ทุกท่านได้เห็นการจับจ่ายใช้สอยแล้วก็มุมมองหนึ่งตื่มเนาะสำหรับวิดีโอนี้ขอบใจทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามเด้อขอบใจทุกกำลังใจเอาไว้ติดตามตื่มว่าวิดีโอหน้าจะนำเสนอเรื่องราวใดหรือท่านสามารถ feedback คอมเมนต์เข้ามาเพิ่มเติมได้เนาะ